สวัสดีครับ ผมประเสริฐพาเที่ยวครับ วันนี้พาเดินพาเที่ยว นะครับ วันนี้มาเดินที่สะพานพุทธ หรือสะพานพระปกเกล้านะครับ สะพานพระปกเกล้า แล้วก็จะพามาเดินมาเที่ยวชมของสวยๆงามๆสะพานนี้ เดินข้ามน้ำเจ้าพระยานะครับ เป็น สะพานให้คนเดินสวยๆงามๆมาชมวิวทิวทัศน์ยาม เย็นยามเช้ายามเย็นออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายได้นะครับ ที่นี่ คือสะพานคู่ขนานของสะพานพุทธนะครับ ชื่อเป็นทางการคือสะพานพระปกเกล้า นะครับ เดินข้ามเดินเที่ยวเดินชม มีคนมาวิ่งมาเดินออกกำลังกายนะครับ ที่นี่ สวยๆงามๆ เป็นสวนลอยฟ้าก็ว่าได้นะครับ เป็นสวนลอยฟ้าก็ว่าได้ สวยๆสวยงามมาก ตอนนี้ก็แดดจะจัดหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน ประมาณสักบ่ายสาม ถึงบ่ายสี่โมงก็จะแดดจัดประมาณนี้นะครับ แดดส่องจัด ชมเลยครับสวยๆงามๆครับ ที่นี่ก็คือ สวนลอยฟ้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สวยงามมาก มีต่างระดับหลายระดับ นะครับ ก็จะพาเดินข้ามน้ำเจ้าพระยาไป พาเดินพาเที่ยว ไม่มีอะไรให้พี่น้องชมในแต่ละวันในแต่ละคลิป ก็จะหา ถ่ายคลิปถ่าย สวนสวยๆงามๆดอกไม้ให้ พี่น้องได้ชมนะครับ สวยๆงามๆพี่น้องได้ชม อันนี้เป็น สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ เราก็จะเดินมีให้ที่ นั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ แล้วก็จะมี ให้คนขึ้นมาเดินชมเรือชมวิวทิวทัศน์ ดูมุมสูงมุมต่ำของ ฝั่ง ฝั่งกรุง อันนี้คือฝั่ง รัตนโกสินทร์นะครับ ถ้าเรามองมาข้ามฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งธนบุรีนะครับ ฝั่งธนบุรี อันนี้ก็จะมีเรือสำราญจอดรอไว้บริการยามค่ำคืน เขาก็จะจอดอยู่ฝั่งแม่น้ำประมาณนี้นะครับ ไว้คอยต้อนรับ นักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็จะเดินลงไป ข้างล่างให้ชมนะครับ จะพาเดินพาชมต้นไม้ดอกไม้ ที่สวนลอยฟ้า ของ กรุงเทพมหานครเขาจัดไว้ให้ชมให้เที่ยว เดินและวิ่งออกกำลังกายได้นะครับที่นี่ ก็จะประมาณนี้สวยๆงามๆ มีคนมาเดินมาเที่ยวถ่ายรูปเยอะแยะนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาก นี่ครับ สวยสวยงาม พาเดินพาชมดอกไม้ ที่นี่คือสวนลอยฟ้าข้ามน้ำเจ้าพระยานะครับ มันเป็น เป็นสะพานข้ามน้ำเจ้าพระยาเฉพาะ ทั้งรถทั้งคนนะครับ ของรถก็จะมีให้วิ่งข้างล่างคนก็จะเดินอีกส่วนหนึ่ง นะครับ ดอกไม้สวยๆ ของเขต เขาจัดไว้ให้นะครับ อยู่นี่ก็อยู่ใกล้ๆปากคลองตลาดแล้วครับ คือสะพานพุทธ สะพานพุทธกับปากคลองตลาดนะครับอยู่ติดกันนะครับ เราเดินออกไปนี่ก็จะมีพวกไปซื้อดอกไม้มาถ่ายรูป ถ่าย เซลฟี่อะไรประมาณนั้นนะครับ สวยๆงามๆนั่นก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยงาม เราเดินลงไปด้านล่างนะครับ นี่ครับที่สวยงามๆสวยงามมาก พาเดินมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ นี่ก็คือมีบันไดเดินขึ้นไป ประมาณนี้ นี่คือต้นกล้านะครับ ก็เตรียมแตะเตรียมไว้เวลามีการมีงาน เขาก็จะขึ้นไปตั้งไป โชว์อันนี้คือต้นกล้าที่เขาเตรียมตัดไว้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วครับสวัสดีครับผมประเสริฐพาเที่ยว channel ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับอย่าลืมติดตามทางช่องนะครับประเสริฐพาเที่ยว channel เป็นช่อง YouTube นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ